ในวัดตูนนะคะมุกเดิมๆหาเสียงโดยใช้เงินหลวงเคาะกะลาให้หมาดีใจมาแล้วล่ะค่ะค่าแรงเจ็ดร้อยบาทเงินเดือน สองหมื่น บาทเนี่ยมุกเดิมๆในการหาเสียงบ้านเราเนี่ยนะคะส่วนทางด้านของนายกฟันน้ำนมนะคะ บัญชาคามินพระเอกหนุ่มกับพระเอกแก่ที่อุดรธานี นะคณะเพื่อไทยลำป้ออยู่ตรงนู้นพระเอกแก่ส่วนนี้คณะประชาชนสีส้มเนี่ยตั้งแท่นเวลามีหมอนมีหมอนขิดเวลาไปขึ้นเวทีต้องอ้อนอพวงมาลัยกับน้ำตาจากแม่ยกให้ได้มากกว่ามันด้วยเออทางนี้ทางนี้เกลี้ยงเลยไม่มีคนเลยทางนู้นแสดงเต็มเลยไอ้นั่นก็ลำแหลกเลยลำอยู่คนเดียวเลยไอ้นี่ไปเตะเอาพระเอกเอาพระเอกกลับมาจากอเมริกาเลย
เออ ขี่ม้ามานะ
เออขี่ม้ามาเลยมีม้ามาด้วยเห็นไหม ม้ามาด้วยแนวหน้าการ์ตูนในพี่พศค่ะหกพรรคร่วมเข้าบ้านจันทร์สองล่ากินมาม่ากันจริงๆผมกินมาม่าส่วนพรรคร่วมกินหญ้าชัยเกษมเป็นนายกชัยเกษมเป็นนายกวันนั้นชัยเกษมเป็นนายก
<laughs> ครับ เออ
จำได้ไหม
จำได้จำได้
เออสุดท้ายออกมาเป็นลูกสาวฉันเองจ้า
ก็คืนนั้นเนี่ยวันนั้นเรานั่งทำข่าวกันตรงนี้ใช่ไหม
อ่า
คืนนั้น ชายเกษมก็
ไม่น่าจะคิดหรอกว่า
ไป
พวกเขาจะไม่รู้หรอว่า
อ๋อ
เศรษฐาเนี่ยจะหลุด ใช่ว่าพวกบ้านจันทร์สองล่าเขาต้องรู้ว่าเศรษฐาหลุดเออเขาเต็มลูกสาวเขาขึ้นมาเลย
รู้ ขนาดเราไม่ได้อยู่วงในเรายังรู้เลยเออ
แล้วยังรู้เลยเออ
คือพอบอกว่าไม่ได้จบรัฐศาสตร์ไม่ได้จบนิติศาสตร์มาแล้วเป็นเหตุผลในการไปชี้แจงต่อศาลเนี่ยยังคุยกันเลยว่าเฮ้ยอ้างอย่างนี้ได้ไงวะนะ ศาลศาลก็คงขำมันนะนะ
อืม ดูเป็นสตึกไปหน่อยอะนะอืม
เออคือมันไม่มีเหตุมีผลอะไรนะ